เอาละครับ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าถ้าใครยังจำบ้านหลังนี้ได้ นี่คือบ้านของเจ้าหน้าที่ชาวไทยทั้งสองนายที่ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัด FBI แน่นอนว่าทั้งสองเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้จนกระทั่ง การมาของท่าน โนแมนและลุงจุนโฮ นะครับผมทั้งสี่ก็ได้มาอยู่กันแบบสนุกสนาน จนกระทั่งหนึ่งในคู่หูของ เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ได้ไปแต่งกับ หญิงสาวชาวอินเดียนแดงนะครับผม ที่อยู่ในรัฐยูทาห์แน่นอนว่าต้องย้ายตามกันไปด้วย แบบแต่ด้วยความผูกพันก็เลยได้ แบบแผ่นพิมพ์เขียว และได้ไปสร้างบ้านที่แห่งนั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมนะ แต่เห็นว่าบ้านแบบเนี้ย โทษทีนะครับ บ้านหลังนี้เคยพังวินาศสันตโลเพราะฝีมือลุงจุนโฮมาแล้ว แต่ พังเพราะปกป้องบ้าน จากพวกที่มาขโมยแบบพวกยกเขาอะเรื่องเราจะเป็นยังไงนั้นไปรับฟังและรับชมกันได้เลยครับ เวลา 5 ทุ่ม 33 นาทีณบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่ห่างจากวอชิงตันดีซีไปทางทิศใต้ประมาณ 50 ไมล์ รถ SUV Lexus LX นะ 470 Cygnus วิ่งมาจอดท้ายรถตำรวจ 3 คันก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งลงมาจากรถ จากนั้นก็ได้ผ่านฝูงชนนับสิบเพื่อมามุงดูแล้วเข้ามาในพื้นที่ใกล้ของตำรวจ โอ้รายที่ 4 แล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงได้เอาแฟ้มรายงานให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบ หมายถึงชุดสืบนะหลังจาก บ้านหลังหนึ่งถูกยกเขา แล้วได้อะไรไปบ้างหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ได้ถามหน่วยพิสูจน์หลักฐาน ก็จำพวกเครื่องประดับข้าวของนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ได้มีการเอาของกินในตู้ไปด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจ สังกัดหน่วยหลักฐาน ก็ได้ตอบออกไป รายที่ 3 แล้วนะ พวกมันแสบมากๆเลย รายที่ 2พวกเล่นงานคุณ แล้วก็ลุงเจ้าของบ้านก็เล่นแทบแบบปางตายไปเลย เอาของเขาไปเกลี้ยงเลย ก่อนที่คือตอบก่อนที่พวกเขาจะส่ายหัวกัน อีกด้านหนึ่งกา รถตู้ดอชแลมแวน วิ่งมาด้วยความเร็วสูง บ้านหลังนี้เลยดีไหมวะ ชายผิวสีถอดหมวก พี่โมง หยิบนาฬิกาข้อมือราคาแพงมาใส่ บอกแล้วไง ดูบ้านไม่ผิดจริงๆของเพียบเลยว่ะ ชายที่นั่งเบาะหน้าบอกเฮ้ยอันนั้นฉันจองนะไว้เพื่อนชายหนุ่มที่ขับรถบอกกับอีกคนที่หยิบวิทยุขึ้นมา ไม่ต้องห่วงหรอกนะมีอีกตั้งแยะเลยนะเพื่อน แล้วไงต่อดีล่ะ ชายที่โดนคนขับรถดุเมื่อครู่ก็ได้ถาม เอาของไปขายได้เงินมาก็ไปเที่ยว เงินหมดก็ออกมาใหม่ ชายที่นั่งเบาะหน้าบอก รายนั้นโคตรโหดเลยเอาปืนมาไล่ยิงด้วยชายผิวสีบอก ปืนพกลูกโม่จะไปสู้อะไรกับสนับมือได้ ไม่ได้เอาตายนะเอาแค่แบบซอฟๆอ่ะ นะครับผม ก่อนที่อีกคนจะขโมยเบียร์ที่ แบบเอาเบียร์ที่ขโมยมาเนี่ย มาแจก ดื่มกันเพื่อภารกิจของเรา ก่อนที่รถนั้นจะวิ่งมุ่งออกไปหน้า มุ่งหน้าเข้าเมืองวอชิงตันดีซีแบบ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คู่เดือดป่วนวินาศ special ตอนอย่าให้ฉันโหดถ้าโหดเมื่อไหร่ห้ามไม่อยู่ Story โดย VG Channel ดำเนินรายการโดยกระผม PNR 1996 Racing เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันต่อมาบนฟรีเวย์เข้าเมือง การจราจรติดขัดอย่างต่อเนื่อง จากการที่ เป็นช่วงเวลาที่เร่งด่วน รถ SUV ที่ชื่อ Lincoln Navigator จอดติดอยู่เช่นเดียวกัน เป็นอะไรหรือเปล่าหน้าแกบวมๆท่านนอร์แมนได้ถาม VG ก็เมื่อวันก่อน ผมไป test ไอ้เครื่องตัดหญ้าตัวแรงที่ลากผมไปคราวก่อนนู้นน่ะ ลุงเขาบอกว่าโปรดมันปรับโหมดความเร็วไว้ที่ระดับหนึ่ง มันเล่นลากผมลงสระน้ำหลังบ้าน เจ้าหน้าที่ VG ตอบ ถึงว่าสิได้ยินเสียงตูมนึกว่าบ้าน คนแถวนั้นโดดน้ำเล่นเจ้าหน้าที่โรเจอร์ตอบ พอดีวันนั้น บ้านถัดจากบ้าน VG ไป3ช่วงตึก3ช่วงบ้านนะ เขาจัดงานเลี้ยงที่ลูกชายเรียนจบ high school และท่านนอร์แมนก็ไปอวยพรเขามาด้วย ถามจริงๆเถอะแกใส่อะไรลงไปหรือเปล่าวะถึงได้แรงขนาดนั้น เดี๋ยวว่างๆจะเอาไปลองที่สนามหญ้าทำเนียบขาวดูสักหน่อยท่านนอร์แมนตอบ แค่ดัดแปลงนิดน้อย แต่ก็น่าจะนานเลย เพราะ ตกน้ำวงจรก็เลยพังหมดลุงจุนโฮตอบ ในขณะที่พูดคุยกันอย่างสนุกสนานนั้น จอกลางติดรถ ก็ได้ลง ข่าวเรื่องบ้านหลังหนึ่งที่ถูกโดนโจรกรรม และเป็นบ้านหลังที่4แล้ว ทางตำรวจได้คาดการณ์ว่า จะเป็นกลุ่มเดียวที่กลับไปบุกทำร้ายร่างกายเจ้าของบ้าน หลังที่2จนสาหัสสากรรจ์ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในบ้านหมดแล้วระบบกันขโมยก็ติดตั้งไว้หมดเรียบร้อยแล้วลุงจุนโฮบอก ยังโหดเลยแถมเป็นเจ้าของบ้านแบบปางตายเลยอ่ะเจ้าหน้าที่โรเจอร์ตอบ วีจี ฉันขอยืมมือถือหน่อย ท่านนแมน ขอโทรศัพท์มือถือก่อนที่จะกดไปทางเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาว คุณคลาร์ก ผมเริ่มสนใจข่าวเรื่องปล้นบ้านแล้วนะ ผมอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะจับได้สักที ต้องรอให้เป็นเรื่องใหญ่หรือให้มีคนตายก่อนหรือเปล่า ใช่หรือไม่ ท่านแมนพูดเสียงเข้ม โอเค ผมให้เวลาคุณ3 สัปดาห์ ในการจับคนร้ายให้ได้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะลงมือด้วยตัวเอง ตัดไปที่สำนักงานตำรวจแห่งหนึ่งในวอชิงตันดีซี เจ้าหน้าที่รอนเทรลลันนะครับผม นะครับ กำลังเครียดในเรื่องของคดีโจรปล้นบ้าน4 ราย แถมพวกมันไม่ทิ้งร่องรอยหลักฐานไปด้วย รายที่2ก็นอนโคม่าจวนจะหยอดน้ำข้าวต้มอยู่บนเตียง ลูกหลานของลุงก็ พยายามอยากรู้ข่าวการจับผู้ร้ายแถมท่านผู้การก็ บอกว่าคดีนี้ ท่านนอร์แมนสนใจมาก แถมท่านยังไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ และช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นไว้ให้ และยิ่งไปมากกว่านั้นยังได้กำชับต้องจับผู้ร้ายให้ได้ กาแฟมาแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิง เอากาแฟมาให้เขา ขอบคุณมากนะ ชั่วโมงนี้ผมดูวุ่นๆเลยนะเนี่ย เลยไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ใครดินทาวะ เจ้าหน้าที่ตำรวจรอนบอก ผลตรวจทางแลบ ได้ส่งมาแล้วนะ เขาว่าเจออะไรเจ๋งๆด้วย หญิงสาวได้โชว์แฟ้มผลตรวจแน่นอนเลยว่าเขาต้องรีบลุกขึ้นไปอ่าน พอเอามาอ่าน บ้านหลังที่3ที่ ใช่ครับถึงตอนที่ว่าสืบเนื่องมาจากบ้าน หลังที่3ที่พวกมันเข้าปล้นแน่นอนว่า ได้ของมาไม่มากเพราะหนึ่งในสมาชิกโดนหมาพันธุ์ล็อกไวเลอร์นะ แล้วก็พิทบูขย่ำจนเป็นแผลแถมยังขโมยรถเบนซ์ S-Class ไอตัว 560 SEL W126 ซึ่งเป็นรถของเจ้าของบ้านหนีไปด้วย เอาแล้วใครมาขโมยรถพี่ชายกูเนี่ย ก่อนที่จะ ไปชนรถที่ติดไฟแดงขับหนีมา ราวๆ23 ไมล์ก่อนที่จะตกพลิกแบบตลบพลิกคว่ำถนนลื่นเพราะฝนตก ไปแล้วรถพี่กู <laughs> ทำไปได้เพราะคุณเอ้ย และแน่นอนว่ามันหลบหนีไปได้แถมไม่ทิ้งหลักฐานไว้ด้วยแต่ว่าแจ็คพอตแตกคือหน่วยงานเก็บพวก คราบของเหลวสีแดงที่เรียกว่าเลือดเลอะจากเบาะ ของรถมาได้ คือในปฏิกิริยาของคราบเลือดนะครับคุณไม่สามารถล้างออกได้เลยมีอยู่วิธีเดียวคือคุณทุบรถทิ้งแม่งไปเลยแล้วซื้อใหม่จบ นะถ้าเป็นผมนะคิดแบบนั้นเลยกลับมาที่เรื่องของเราต่อเดี๋ยวจะนอกเรื่อง ถึงตอนที่ว่าเจอคราบของเหลวสีแดงที่เรียกว่าเลือดจากเบาะรถที่ ติดมาได้และค้นหาสงสัยจนพบ เอาแล้วบิงโกแกนี่เองเจ้าหน้าที่รอนได้เช็คประวัติของคนร้ายก็คือรีรอยมาตินหรือโอนิล ชายที่มีคดีติดตัว ตั้งแต่อายุ18 ปีเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเลย เรากลับเป็นบ้านหลังที่สองและแน่นอนว่าได้ก่อความวุ่นวายไม่เพียบโดนหมายหัวจากหลายเมืองหลายรัฐหลายเขตหลายจังหวัดอะไรก็ช่างมาเถอะ ทั้งจับเป็นและจับตาย คดีล่าสุด ที่ไปเผาบ้านพยานที่จับเขาเข้าเรือนจำไปเมื่อไปแบบ12 ปีอะไรเงี้ย แล้วจากนั้นกล้องตรวจจับความเร็วหรือกล้องจราจรนั้นตามแยกเนี่ยได้เก็บภาพบันทึกหลักฐานไว้ว่ารถที่ฝ่าไฟแดงนั้นแน่นอนว่า มันถ่ายติดภาพของตัวพวกเขาแล้วก็เพื่อนๆ ทั้ง3คน ซึ่งทั้ง3คนประวัติก็ไม่ใช่ ย่อยนะเนี่ยคนแรกชื่อโรเจอร์โนวัส เป็นชายผิวสี โดนทางการ รัฐชิคาโก อิลลินอยส์นะครับผม แล้วก็ตามล่าเพราะเป็นผู้ต้องสงสัย คดีเผาร้านจิวเวลรี่4แห่ง ขโมยเพชรพลอยจำนวนมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ อีกคนเป็นมาคัสฮวงลูกครึ่งอเมริกันจีน ที่โดนคดีทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวแล้วก็ค้ายาเสพติด และล่าสุดตำรวจ ฆ่าตำรวจทั้งสองนายจากนิวเจอร์ซีย์ด้วย และคนที่สุดท้ายแสบทรงคือเบนจามินเวบักส์ โดนทำร้ายร่างกาย ก็ไม่เชิงโดนหรอกคือตัวเบนจามินเนี่ยไปทำร้ายร่างกายแฟนสาวที่ตั้งท้องได้5 เดือนจนแท้งลูกแล้วบุกเดี่ยวปล้น ธนาคารในรัฐโอคลาโฮมา แล้วก็ได้เงินไปเพียบแล้วก็ฆ่าเผาคู่รักเจ้าของร้านอาหารไทยในอเมริกา ตายคารถที่ไหม้เกรียมเลย แน่นอนว่าทั้ง3โดนหมายหัวทั้งจับเป็นและจับตาย กลับมายังที่บ้าน2 วันแล้วเหรอไปอยู่ยูทาห์ อยู่ได้อยู่แล้วไปยูทาห์สนุก แบบ คือขอให้ไปอยู่ให้สนุกแล้วกันล่ะเข้าใจไหม เจ้าหน้าที่ VG วางสายจากท่านนอร์แมนกับโรเจอร์กลับไปยังรัฐยูทาห์เพราะเรื่องงานความจริงอะโรเจอร์ ไปหาแฟนสาวชาวอินเดียนแดงคนที่ เห็นอยู่ทุกวันนี้ไงล่ะ <coughs> ส่วนลุงจุนโฮก็ไปนั่งรถอูเบอร์เข้าไปในเมืองหาอะไรทำก็ไม่รู้ ใครนินทาอีกแล้วเนี่ย เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นมา ได้เลยลุง เดี๋ยวผมขับไปเอามาให้ ร้านขายอุปกรณ์อาวุธปืนและของเก่าคลาสสิกแถวๆชานเมืองแห่งหนึ่ง และเป็นรถตอนนั้นมีรถกระบะตอนเดียวที่ชื่อ Toyota Tundra เข้ามาจอดเป็นรถกระบะตอนเดียวเลยคันสีเทาๆอ่ะ โหลุงเล่นอะไรอีกเนี่ย เจ้าหน้าที่ VG มองดูลุงที่เขาซื้อปืนใหญ่ จากยุคปี 1700 สมัยจอร์จวอชิงตันแล้วก็ โทมัสเจฟเฟอร์สันยังมีชีวิตอยู่ และไม่เพียงเท่านั้นเขาเล่นซื้อดาบศิลา ด้วยนะทั้งกระบอกเล็กและใหญ่ โหลุงไปทำอะไรเนี่ยหลังบ้านผมมีอยู่ ที่แค่3 ไร่เองซ้อมรบเหรอเจ้าหน้าที่ VG ถาม มันสวยดีก็เลยเอามานะสิก็ว่าจะเอามาดัดแปลงเล็กๆน้อยๆอ่ะ ดัดแปลงดีๆนะ ผมคงไม่อยาก ร่างแหลก ตอนทดลองอาวุธนะ เจ้าหน้าที่ VG บอกไม่ต้องห่วงฉันมีวิธี ลุงเขาบอกคือเนื่องด้วยว่าเขาอ่ะ คือเนื่องด้วยว่าปืนใหญ่เนี่ยที่เอามาเนี่ยขนาดมันใหญ่ มันสามารถแบกได้2 คนสบายๆก่อนที่เขาจะไปไว้ทางบริเวณหลังบ้าน เอาไปไว้ที่หลังบ้านแล้วลุงเขาจะเล่นแบบจะเล่นหนังเกี่ยวกับเชิงประวัติศาสตร์ตรงเลยเหรอ นะ เห็นเอาปืนใหญ่มาแล้วก็ มีดาบศิลามาด้วย หมายถึงมีปืนดาบศิลานะ ท่านนอร์แมนถามวีจี อ้าว เห็นว่าช่วงเนี้ย พวกนายอ่านพวกประวัติศาสตร์อเมริกายุคนโปเลียนน่าจะเอาเรื่องนะ เจ้าหน้าที่วีจีบอก เฮ้ยไม่ใช่ คือฉันหมายถึง ลุงจุนโฮอ่ะเขาชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์อเมริกา ไม่ใช่แค่นายหรอกขอโทษที ไม่เป็นไรเพื่อน เอาละตัดเรื่องของเราต่อ เพราะว่าพี่ต้องเตรียมซ้อมกลองแล้วล่ะครับ เตรียมไว้เลยครับเพราะตอนนี้ลุงเขาต้องใช้แน่นอนใช้พี่แบบไม่อยู่ด้วยเจ้าหน้าที่โรเจอร์บอก เขาไม่น่าจะใช้หรอกมั้งพี่วีบอก ลุงเขาทำกิจกรรมอยู่แบบนี้ 2-3 วันและแน่นอนว่าพวกนั้นก็เช่นกัน ก็ไปเอาของที่ปล้นมาไปขายแล้วก็เอาเงินไปเล่นการพนันเมาเหล้าเปย์หญิงสาว อยู่กันแบบจนเงินหมด ลานจอดรถแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง กลอนประตูรถถูกดึงก่อนที่จะเปิด ประตูมีชายคนหนึ่งเข้ามาในรถก่อนที่จะเข้าลงไปที่ใต้คอพวงมาลัย แบบ ตัดต่อสายตรง ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องขึ้นมา นั่นก็คือ Jeep Library Limited เป็นรถ SUV รุ่นหนึ่งที่กำลังขับออกไป และแน่นอนว่าเขาไม่ลืมที่จะเอาทะเบียนรถ จากอีกคันหนึ่งไปใส่อีกคันหนึ่งก่อนที่จะมารับโอนิล ขึ้นรถก่อนที่จะขับเข้าไปในเมืองที่เป้าหมาย หมู่บ้าน ที่เจ้าหน้าที่โรเจอร์และวีจีอยู่นะก่อนที่จะถึงนะ แถวนี้บ้านหรูๆเพียบเลยมาคัสก็ถามโอนิว ใช่ และแน่นอนว่า เป็นบ้านของคนมีฐานะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาหยุดตรงข้ามบ้านวีจีพวกมันเพราะพวกมัน จะเอาบ้านหลังเนี้ยเนื่องจากเห็นลุงจุนโฮเขาเอาเครื่องตัดหญ้าตัวแรง มาตัดหญ้า คนเอเชียน่าจะเงินเพียบ ดูนั่นสิ บ้านนั้นอย่างหรูมีรถหรูอยู่ 2-3 คันจำพวก Benz Range Rover แล้วก็ Ford Raptor อะไรนั่นต้องไม่ธรรมดาแน่นอน <laughs> มาคัสบอกบุกง่ายอยู่นะงานเนี้ยโอนิวพูดก่อนที่จะถ่ายรูปเพื่อวางแผนบุกบ้าน รถ SUV LX 470 Lexus หรือ Cygnus วิ่งมาจอดก่อนที่ เจ้าหน้าที่นักสืบจะลงมา หาลุงจุนโฮ เมื่อสองคนนั้น เห็นก็รีบกลับเข้ามาที่รถก่อนรวดเร็ว ทางเราทราบมาว่าพวกนั้นจะลงมือปล้นบ้าน เจ้าหน้าที่รอนคุยกับท่านนอร์แมน ยังไงก็แล้วแต่ ผม <sighs> ก็เข้าใจนะแต่ว่าพวกนี้ต้องจับให้ได้นะเพราะสี่คนนี้มันโหดเอาเรื่องมากๆเลย สงสัยคุณจะจับตาย ท่านนอร์แมนตอบนะครับผม ต้องถึงมือเราไหมเจ้าหน้าที่โรเจอร์ถามไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้ทางเราเตรียมพร้อมแล้วครับเจ้าหน้าที่รอนพูด เมื่อครู่นี้ผมเห็นรถมาจอดเยื้องๆบ้านเราอยู่ ไม่รู้พวกมันจะมายังไงกันหรือเปล่าหรือใช่พวกมันไหมเจ้าหน้าที่วีจีตอบ <coughs> ถ้ามันมาสงสัยคงไม่รู้จักฉัน <coughs> ฉันนี่แหละอดีตมาเฟียแห่งเกาหลีใต้ ลุงจุนโฮตอบ เวลา 3:21 น.อยู่ได้นะลุงไปด้วยกันไหมเจ้าหน้าที่โรเจอร์ถามลุงจุนโฮพวกนายไปเหอะฉันอยู่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวจะล็อกบ้านไว้ได้ด้วย ลุงจุนโฮตอบ น่าจะกลับช้านะ มีอะไรให้โทรมาหา ท่านนอร์แมนบอกก่อนที่จะขับรถ SUV Lincoln Navigator แล้วก็ออกไปอย่างช้าๆลุงเขาก็ได้ล็อกบ้าน ทั้งจุด ทุกจุดจนหมดละ ก่อนที่เขาจะมานั่งที่ห้องรับแขกแห่งหนึ่ง แล้วก็เอาปืนแบบดาบศิลาทั้งยาวและสั้นออกมาก่อนที่เขาจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ว่า เขาก็ได้ไปเอาวิกผมสีขาวมาตั้งข้างๆก่อนที่เขาจะหายไป อีกด้านหนึ่งชายทั้งสี่ก็มาแบบเงียบๆมายังที่เป้าบ้านของเป็นแบบบ้านเป้าหมาย หลังใหญ่นะของน่าจะเพียบเบนจามินพูด นี่แหละ เมื่อเช้าฉันมาดูแล้วเป็นบ้านคนเอเชียมีรถตั้งหลายคันเลยเว้ย โอนิลตอบมา <sighs> ทางนั้นเราลุยกันเลยเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ทั้งสี่จะเข้าไปบุกทันทีลุงจุนโฮออกมาจากห้องโดยที่เขาใส่ชุดแบบย้อนยุคออกมาด้วย อย่างเหมือน ฉันยังก็เหมือนคนยุคนั้นเลยเขาพูดในขณะที่มองอยู่ในกระจกเสียงข้อความดังขึ้นมาก่อนที่จะพบว่ามีชายคนหนึ่ง กำลังจะ ทำอะไรกับกล้องวงจรปิด และอีกคนหนึ่งกำลังจะใช้อุปกรณ์งัดประตูบ้านมากันแล้วเหรอ ไอ้พวกเวรได้เวลาลองของกันแล้ว ลุงเขาก็ได้หยิบปืน สองกระบอกและสวมวิกปลอม ที่เป็นสีขาว ลุกไปที่เบรกเกอร์ ก่อนที่จะกดตัดไฟในบ้านดับลง อ้าวดับไฟแบบนี้ทางสะดวกโนวาสบอก เมื่อประตูบ้านเปิด เมื่อประตูด้านหลังของบ้านน่ะเปิดก่อนที่ทั้งสี่จะเข้ามา มาพร้อมกับไฟฉายโอ้โหอย่างหรูเลย เฮ้อแยกกันไปแยกกันไปโอนิวตอบก่อนที่เขาจะแยกกันไปเนี่ย เขาก็เอาของที่เขาต้องการไปแล้วเบนจามิน เข้ามาในห้องของลูจุนโฮ มันกำลังจะหยิบของบางอย่างใส่ในกระเป๋าเป้ นี่ไงมีอยู่ในตู้ ดูนั่นสิเสียงชายคนหนึ่งที่บอก ก่อนที่เบนจามินจะเปิดตู้หยิบของ แล้วก่อนที่เขาจะหันไป ว่าใครบอกก่อน คือสงสัยว่าใครบอกก็เลยหันไปมองปั๊บลุงจุนโฮในชุดย้อนยุคก็เลยหยิบปืนดาบศิลาขึ้นมา หยิบเพลินเลยนะไอ้น้องยังไม่ทันที่เบนจามินจะทำอะไรเลย ลุงจุนโฮก็ลั่นไกปืนดาบศิลา ใส่จนเบนจามินร่วงไปนอนจมแบบคากองเลือด โอ้โหดเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยเสียงปืนดังมาไปดูสิ โอนิวบอกกับมาคัส ได้ ก่อนที่จะพบว่าห้องของลุงจุนโฮนั้นพบเบนจามินตายคาห้อง แกอยู่ไหนวะออกมามาคัสพูดก่อนที่จะชักปืนออกมา ตามหาคนในบ้านตามหาอยู่ละจ้า ก่อนที่เขาจะหยิบแบบใช้ปืนสั้นยิงใส่แต่มาคัสหลบหนีได้ แน่นอนว่ากระสุนปืนยิงกระจกหน้าต่างบ้านแตก แล้วมันรีบหนีก่อนที่จะถูกไล่ยิงแบบ ยิงเข้าของในบ้านเนี่ยจนเสียหาย ทั้งสามที่หลบมาก่อนที่จะกราดยิงไปลั่นทั่วบ้านก่อนที่จะเงียบไปเฮ้ย ไอเวน มึงคิดว่ามันกลับไปหรือยังวะ ฮะ เจอกันสักหน้าหน่อยเป็นไงโอเนียบอก ไม่หรอกพวกนายสามคนน่ะ ฉันคนเดียวไม่ไหวลุงจุนโฮตอบ ก่อนที่เขาจะโผล่มา วิ่งขึ้นที่ชั้นสอง มันอยู่นั่นตามไป โอนิวก็ บอกกับมาคัสโนวัสก็ตามไปที่ชั้นบน ทั้งสองก็ตามไปตามไปนะครับผมแล้วก็ ยังไงต่อตามไปก่อนที่เขาจะขึ้นบ้านและไปยังบันได นะไปที่บันไดสิ่งนั้นก็คือทำให้ต้องพบกับจุดจบ ชอลลี่ฮอลและ เสียงลุงแกพูดก่อน ที่จะหยิบปืนใหญ่ ตรงบันได ใส่ทั้งชั้นสองและนั่นว่า ลูกกระสุนปลายปืนเนี่ย ใส่ปืนใหญ่ฉีกร่างสองจะแหลกไปพร้อมกับประตูหน้าบ้าน ยิงจนทะลุแบบพังเสียหายเลย แน่นอนว่าเสียงปืนใหญ่อันดังเนี่ยทำให้รถ ของคนแถวบ้านเนี่ยสัญญาณการขโมยดัง รอบๆเลย แจ้งตำรวจเร็วมีเสียงปืนดังมาหลายคน ก็หลบ โอนิลมองโนวาสที่โดนลูกกระสุนปลายปืน จนร่างกายนั้นขาดเป็นสองท่อน เห็นแบบเครื่องใน แล้วก็อีกคนนึงทะลุศีรษะเป็นรูใหญ่ นะครับผม แล้วเขาพบว่าลูกปืนหมดเขาก็เลยลุกขึ้นพร้อมหยิบสนับมือ เอามาพร้อมเอาเป็นเอาตายก่อนที่อะไรก่อนที่ มันจะ ผ่านเศษซากเข้าของที่พัง และชิ้นส่วนอวัยวะของเพื่อนเนี่ย ก่อนที่เห็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มวิ่งผ่าน ก่อนที่จะตามคราวนี้ไม่พบมึงอยู่ไหนเข้ามาไม่ทันพูดจบเลยก็ถูกลุงจุนโฮใช้ปืนดาบศิลาติด ปลายปืนแทงจนเลือดเนี่ยทะลุแบบสาดกระเด็นไปทั่วเลย นะครับผม ตามหาฉันแล้วยังไงวะชายหนุ่ม ที่ถูกดัน เขาก็ดันไปติดผนังบ้านหวังว่าชาติหน้านายกับพวกเนี่ยจะเกิดมาเป็นคนดีนะ โอนิวสีเลือดมาก เพราะเจอความโหดของเขาเข้าไปที่ทำเนียบขาว หลายคนก็ได้ฟังที่ท่านนอร์แมนประชุมทีมงานเสียงโทรศัพท์ของ VG ก็ดังขึ้นมา ก่อนที่เขาจะมารับสายอะไรนะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่โรเจอร์ กับท่านนอร์แมนก็เลยหันมามองครึ่งชั่วโมงถัดมา ขบวนรถของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็ได้มายังที่เกิดเหตุ ท่านนอร์แมนรีบลงไปยังรถลิมูซีนของประธานาธิบดี แล้วก็โดยที่รถนั้นยังไม่ได้หยุดสนิทดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อน รอท่านรอก่อน เจ้าหน้าที่โรเจอร์ ก็วิ่งตามลงไปดู โดย VG ขับรถตามมาอะไรกันมาเนี่ย โอ้โหท่านนอร์แมนมองดูบ้านตัวเองที่พังยับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เต็มเลยรวมทั้งนักสืบรอนก็ด้วย ร่างทั้งสี่ก็ถูกนำออกมาเจ้าหน้าที่โรเจอร์เห็นลุงเขาอยู่บนรถพยาบาล แล้วก่อนที่ทั้งสามเนี่ยจะวิ่งไปตามหาเขา แบบวิ่งไปหาเขาแล้วก็ทั้งที่แบบ เฮ้ยฉันไม่เป็นไรมากหรอกแต่ไอ้สี่ตัวนั่นน่ะ มันไปเฝ้ารากมะม่วงแล้ว แล้ว ฝีมือของแกอีกหรือเปล่าเนี่ยบ้านวีจียังก็ไปผ่านสงครามมาท่านนอร์แมนถามก็ใช่สิ มันตายในบ้านอีก ดูสิว่า ในบ้านของเขาเด็กที่พังคือเจ้าหน้าที่ VG มองดูบ้านของเขาที่พังยับ VG โทษทีนะเรื่องบ้านเดี๋ยวฉันจัดการให้ ค่าซ่อมเนี่ยมีอยู่แล้ว ลุงจุนโฮบอกไม่เป็นไรหรอกครับลุงบ้านน่ะซ่อมใหม่ได้แต่ชีวิตคนเรามันรีเวลไม่ได้ reset ไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าแค่ลุงปลอดภัยก็ดีแล้ว นะ เจ้าหน้าที่ VG บอกตอนนี้คุณก็ไปพักผ่อนได้แล้วปิดคดีได้ แล้วนะคุณรอน ท่านนอร์แมนบอกครับผมเจ้าหน้าที่ VG ขับรถเข้าไปในโรงรถก่อนที่เขาจะขับรถ Range Rover Classic ของเขาออกมา ตัวฉันเลอะเลือดไปหมด ไม่เหม็นรถแกแย่เลยเหรอลุงจุนโฮถาม ไม่หรอกครับลุง เราไปหาอะไรทานกันเถอะเจ้าหน้าที่ VG บอกพี่ผมอ่ะอย่างเละเลยไอ้สี่คนนั้น หมายถึงบ้านพี่อ่ะเละไปหมดเลยเนี่ยแบบโอ้โหไม่อยากจะคิดเจ้าหน้าที่โรเจอร์ตอบ คนแรกก็ไส้ทะลักคนที่สองก็หัวเป็นรูคนที่สามก็ตัวขาดครึ่งและคนสุดท้ายเจอดาบปลายปืน จนเลือดนี่หมดเนื้อหมดตัวเลยลุงจุนโฮตอบ อ้าว งานงอกแล้วสิในบ้านมันจะมีผีมาหลอกหรือเปล่าวะเนี่ย ท่านทำไมพูดออกมา อ้าวก็แกเป็นท่านประธานาธิบดีสหรัฐแกจะมากลัวผีอะไรหรือไงวะ ลุงจุนโฮพูดออกมา ก่อนที่รถ Range Rover Classic จะขับออกไปโดยที่มีรถผู้ติดตามมาหลายคันทั้งสี่ก็ต้อง ไปนอนที่ทำเนียบขาวอยู่อาทิตย์หนึ่งจน เราต้องซ่อมบ้าน และทำบ้านใหม่จนกระทั่งเสร็จสรรพได้กลับมาอยู่อีกครั้งหลายคนก็ยังเชื่อว่าเจอผีไหมไม่เลยครับจบครับ จบไปแล้วครับสำหรับนิยายของเราในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังกับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขในช่วงวีคเอนด์นี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ